ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ฉบับที่ 3 เรื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2568 ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันเคลื่อนที่ตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ค่ะ วันที่ 30 สิงหาคม 2568 พื้นที่ที่เป็นสีเหลือง คือพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่สีฟ้าคือพื้นที่ที่มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ สำหรับวันที่ 31 สิงหาคม 2568 พื้นที่สีแดง คือพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดเชียงรายและพะเยาค่ะ ส่วนวันที่ 1 กันยายน 2568 พื้นที่สีแดง คือพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตากค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง
ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนืออย่างใกล้ชิด และขอให้ปลอดภัยจากสภาพอากาศแปรปรวนในระยะนี้ค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน